สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเปลี่ยนลูกปืนล้อหลัง Honda Wave 110i ครับ คันนี้ก็เวลาขี่ไปแล้วมีเสียงดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตอยู่บริเวณล้อหลังนะครับผม ก็ไม่รู้ลูกปืนตัวไหนแตกครับผม ลูกปืนในล้อก็จะมี 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับว่ามันจะแตกตัวไหนนะครับผม ครับผมก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะแตกนะครับผม ดูนะครับผม ตัวนี้มันจระบีแห้งนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ไม่หมุนเหมือนกันนะครับผม ส่วนลูกปืนสเตอร์ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับผม โอเคอยู่ครับ ก็มีเปลี่ยนแค่สองลูกนะครับผม ก็ออกง่ายๆครับผม ถ้ามันไม่ เบ้าตัวกลางมันไม่หลุดออกก็ออกง่ายครับผม ส่วนลูกนี้ก็ใกล้จะแตกแล้วนะครับ ไม่หมุนเลยนะครับผม ครับลูกปืนเราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สองตัว เป็น 6301 นะครับ ฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้ายก็เป็น 6201 นะครับ ง่ายๆครับ เปลี่ยนด้วยตัวเองก็ได้นะครับ คราวนี้เราก็มาใส่ล้อกันนะครับผม ครับ ถ้ารถท่านใดมีปัญหานะครับ เวลาขี่ไปนะครับผม เสียงดังเจี๊ยดจ๊าดเจี๊ยดจ๊าดอยู่บริเวณล้อหลังก็ เป็นลูกปืนนะครับ แน่นอน 100% ครับ ก็เรียบร้อยครับผม ขันน็อตล้อเข้าก็เสร็จนะครับ ครับ คราวนี้เรามาหมุนดูมันก็ลื่นนะครับผม คราวนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ